แล้ว
เอาละครับทุกคน
ไม่ฟัง
เครื่องบิน
มันคืออะไรทุกคนนี่ มันคืออะไร
เอาพี่พี่บอลมือถือหนูอ่ะ
เครื่องบิน
เครื่องบิน เครื่องบินมันต้องไวกว่านี้ดิพี่
มึงเล่นอย่างนี้
เครื่องบินมันต้องไวกว่านี้ดิ
น่ามันขยับไปนู่นแล้ว
เครื่องบินมันต้องแวบแวบ
มันต้อง มันต้องไวกว่านี้ดิพี่ นะ โอ้เสียดาย ถ้าเป็นหัวเว่ยนี่ เสร็จเลยนี่ เอาจริงๆ
พี่โจซูมแบบ
ของผมมันซูมได้แค่นี้
แต่เพิ่งก็รู้สึกว่าเขาขยับแบบเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ วิดีโออ่ะมัน โอ้โห ทุกคน เห็นไหมเนี่ย
เอาจริงๆพี่
ดาวอะไรมันจะ
เปิ้ลจะบอก
มันไม่ใช่ดาวอ่ะ
เปิ้ลจะบอกว่าเข้ามาใกล้เปิ้ลเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอเมาเปล่า
เออ
ไม่เมาพี่ขยับมาจริงๆ
มันไม่ใช่ดาวอ่ะ ถ้าดาวมันต้องแบบอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ดาวทุกคน
อุ้ยพี่มันเอาเรื่องจริงนะเนี่ยเพราะว่าเปิ้ลนั่งอยู่มุมเนี้ยเปิ้ลจะมองเห็น
นี่ เห็นไหมเนี่ย
ชัดเจนเลย
มันไม่ใช่ดาวนะทุกคนไม่ใช่
แบบ
มันไม่ใช่ดาว
อืมขยับมาใกล้ๆจริงๆ
เออ
เพราะว่าเปิ้ลนั่งอยู่ตรงเนี้ยเปิ้ลจะจะดูระดับใช่ไหมตอนแรกมันจะอยู่สูง
อืม ใช่มันไม่ใช่ดาวทุกคน
ทีนี้
มันไม่ใช่ดาว
ทีเนี้ยมันมันเหมือนขยับลงลงมาอย่างเงี้ย
นะ อันนี้อันนี้ step สามนะ
ใช่
อ่า อ่านี่นี่อ่าอ่าอ่า
ใกล้เข้ามาด้วย
อ่า เอาแบบสุดเลยนะ อันนี้สุดเลยนะ นี่ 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 มันไม่ใช่ดาวอ่ะ
ใกล้มากเลยอ่ะ
มัน ยู เอฟ โอ เปล่า
นั่นน่ะสิ
อือหือ
เอาจริงๆนะเนี่ยเนี่ยมันเข้ามาใกล้เปิ้ลเรื่อยๆอะ
อ่า ใช่ เนี่ย
จริงๆนะ
เนี่ยเนี่ย ยู เอฟ โอ เปล่า นี่ซูมสุดแล้วนี่
เออเป็นอะไรไม่รู้แต่แม่งขยับได้
อืม
ไอ้บอสลองมือถือมึงอ่ะส่องดิ
อ่า
ใช่มันใกล้
แม่งขยับ แม่งขยับจริง
ขยับมาทางเปิ้ลเนี่ย
อ่า ของผมมันสุดแล้ว ผมซูมได้แค่นี้พี่
ไม่ใช่หรือหรือว่าเขาอยากมาแคมป์กับเรา
นาน
พูดไป
โอ้โห
เอาจริงๆเขาขยับจริงๆพี่แป๊ะ
อืม อะไรวะเนี่ย
เปิ้ลไม่ได้เมา
เออ แม่งขยับไอ้เหี้ย
เนี่ยขยับมาใกล้เปิ้ลมาก
เออ ทุกคน ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะดาวก็ก็ไม่ใช่ดาว นะ เดี๋ยวซูมให้ทุกคนดู นะครับ ผมว่ามันเป็น ยู เอฟ โอ นะ นะครับ เนี่ย ยังไงผมว่า ยู เอฟ โอ ชัวร์เลย นะครับ มันไม่ใช่ดาวอ่ะ แล้วมันก็ขยับได้ด้วย โอ้โห ทุกคน อ่ะ อันนี้ดูแต่ไกลๆนะ ไกลๆนะทุกคนนะ อันนี้ไกลๆที่เราเห็นกัน ไอ้ตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นนะครับ ทีนี้เราจะซูมเข้ามานะครับ อ่ะ เราปรับ ปรับ ปรับซูมเข้ามานะ ดึงเข้ามานะ ให้มันได้ใกล้ที่สุดนะ ทุกคนดูนะ มันมีไฟด้วย และเขียวๆด้วย เนี่ย มันเขียวๆด้วยทุกคน อืม ยู เอฟ โอ ที่พงสาลีนะภูพันแปดร้อยนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เวลากี่โมงพี่บอล
ตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่นาทีครับ
สองทุ่มสี่นาทีนะครับทุกคน นะสองทุ่มสี่นาทีนะครับทุกคนนะ ไม่รู้มันคืออะไร น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับ นะ ถ้าเป็นดาวมันก็จะ ไม่ใช่แบบนี้อ่ะอันนี้ให้ดูถ้าเป็นดาวนะทุกคนนะ ดาวบนท้องฟ้าครับอ่ะให้ดู นะดาวบนท้องฟ้าที่เห็นอยู่ ตอนเนี้ยนะดาว อันนี้คือดาวนะแต่มันมันเด่นอยู่อันเดียวมันสว่างกว่าเพื่อนเลย นี่สว่างกว่าเพื่อนเลยครับ หมายถึงว่ามันมาใกล้ตัวเรามากกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นเราจะซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปให้เพื่อนเพื่อนดูอีกทีหนึ่ง นะครับ นะฮะ นะฮะ เห็นไหมครับทุกคน นะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นอีกครับเนี่ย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  เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ดาวครับทุกคนมันไม่ใช่ดาว แล้วมันไม่ขยับด้วยครับ มันมีช่วงนิ่งช่วงขยับแต่ตอนนี้ไม่ขยับครับ นะจะมีไฟสีแดงแล้วก็สีเขียว และสีขาว นะทุกคน ไม่รู้อะไร นะครับ ไม่มั่นใจมันคืออะไร นะ น่าจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับอยู่ที่ภูพันแปดร้อย แขวงพงศาลีครับวันที่สิบสอง เดือนสิบสอง ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เวลาเท่าไหร่นะ
สองทุ่ม หกนาทีครับ
สองทุ่มหกนาทีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห
ดูรูปก็เฟี้ยว
เอาพี่แป๊ะครับ ตอนนี้กี่โมงครับพี่แป๊ะ
อืมสองทุ่มสามสิบหกครับ
สองทุ่มสามสิบหกพี่บอล
ครับผม
ตอนนี้มันเหมือนจะแยกตัวพี่บอล
มันไม่แยกเดียว
ฮะ และสีก็เปลี่ยนด้วย
นะฮะ มันแล้วมันไปขยับไปด้วย
แล้วขยับไปไกลเลยครับนี่ ขยับห่างจากเราไปนะ โอ้โห
ตอนแรกมันเหมือนมันขยับเข้ามาหาเรา
อืม ตอนนี้มันไกลจากเราไป
ต้องมานี้หน่อย
นะครับเพื่อนๆครับ
ต้มเดี๋ยวใช้หมดดิ
เนี่ย
โอ้ ยู เอฟ โอ ครับเพื่อนๆครับ ยู เอฟ โอ ครับเพื่อนๆครับ
ก็พี่โจไป
นี่ครับ
พี่โจไปถ่ายมันมากมันหนีเลย
อืม นู่นเลยครับ ไปไกลเลยครับเนี่ย นะ ถ้าถ้าอยู่ในระยะของ เอ่อกล้องโฟกัสเราเนี่ย เราจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งนะครับพอซูมเข้าไปตอนนี้เป็นสีแดงครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นสีแดงครับ
นี่
ไม่ขอพี่โจ
เป็นสีแดงครับเพื่อนๆครับ ยู เอฟ โอ นะครับ ที่ภูพันแปดร้อยแขวงพงศาลีนะครับ โอ้โหเพื่อนๆ
ไม่เอาจะกินตัวกลัว
อืม สุดเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สุดเลยครับ วันนี้มาได้หลายอย่างครับ เนี่ย ยู เอฟ โอ จะมาแคมป์ด้วยครับ เพื่อนๆโอ้โหเนี่ย เนี่ยสุดเลยครับ
โอ้มันเห็นลานเราได้จอดป่ะ
อืม มันเห็นลานเราหน้าหน้าหน้าลงจอดนะครับ
เขียนเรื่อง
ขยับไปไกลเลยคราวนี้